ปลาให้ยายครับผมขอให้ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงกี่ปีแล้ว
แปดจ้ะ
แปดสิบเท่าไหร่
หกสิบเอ็ดแล้ว
แปดสิบเอ็ดโอ้ไม่นอนอยู่บ้าน
ไม่น้อง
ไม่ไม่พักผ่อนอยู่บ้าน
ก็เพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรกิน
อ๋อมีอะไรกินกันเลยโอ้ยายไม่ต้องไหว้ผมขอให้ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มากินจ้า ขอให้ร่ำรวยนะลูกเนาะ
ครับ ครับนี่สอง อู้ สองตัว อือหือ แต่โซ่โซ่ไม่ใหญ่ โอ้โหสะ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องจะพา มายามรอบครับผมว่าวันนี้จะมานไหม ตอนเช้าๆครับเฮ้ยเสียงปลาเขารอบนี่หว่า เดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง มีปลาเข้าอู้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  กี่ตัวกันนี่ เออ อู้ คุณนะ ปะปุ๊บปะปุ๊บปะ กี่ตัว เปิดหยากันให้พี่น้อง ตัวกี่ตัว โอ้ แม่สามพี่น้อง กี่ตัว อือหือ แต่โซ่โซ่ไม่ใหญ่ โอ้โหสาม โอ้ย แม่ ไซส์สวยครับ ใหญ่ๆเลยครับผม ไข่ หนึ่งสองสาม โอ้ สวยงามเลย พี่น้อง จัดอีกแล้วสองหลัง ใจเดียวที่สองหลัง นี่ หลังหนึ่ง โอเคครับผมหลังนี้ก็สามแต้ม มาใหญ่ๆครับเดี๋ยวเรา ไม่เอาครับ มาพี่น้อง ไม้ ไม้เปิดออกหมดเลยนะครับโอ้โห ดู ร่องรอยน้ำกระเด็นน้ำเปียกครับผมมีตัวเข้าครับผม ดูว่าตัวใหญ่ตัวเล็กขนาดไหนครับ มีตัวแท้ตัวใหญ่แน่แบบนี้วะ ตัวใหญ่ไหมอู้เข้าคู่เข้าคู่ อู้หลังแรกสามหลังนี้สอง อู้ สองถึงสาม สองถึงสามพี่น้อง สอง ใหญ่ๆโอ้โห ยัดรอบอือหือ ไม่ได้ถุงปลามาด้วยเว้ย กะว่าจะไม่เข้านะวันนี้ ห้าแต้มพี่น้อง โอ้หลังนั้นก็ยังไม่เทครับ ผมดูหลังนี้ ของพี่ยะน่าจะเข้าเยอะแท้มื้อนี้ บาร์บี้ต้องเข้าขนาดนี้สองตัว ยัดเลยพี่น้อง โอ้โหสุดจัด เดี๋ยวหลังนั้นมาเทครับผม มาเจอยายมาหาปลาพอดีครับผมก็ได้ปลาเดี๋ยวเราก็ จะแบ่งให้ยายครับผมปลาช่อน สองตัวแต่อีกตัวหนึ่งมันผอมผมก็จะปล่อยครับ ให้ยายไปทำต้มยำแซ่บๆกิน
ไปเถอะไปเถอะ ยายไม่ใช่ ต้องห่วงยายยายพอจะกลับบ้านก็เที่ยง
โอ้ก็ให้ยายไปกินนั่นแหละแบ่งๆกันพี่น้อง เออ
ยายก็นั่งตกตำต้นตำผูเนี่ยยายไม่ไปไหนไปไกล
ครับ เออยายอยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียว
เออได้ต้มยำดีไปขายก็ได้ผมให้ไปแล้วเนาะ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ให้ยายไปกินสองตัว ยายมาช้อนกุ้ง เหยื่อตกปลาผมพี่น้อง
ตกตำข้างๆก็ดี
ครับ
เดี๋ยวกูพอนะ
เหยื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาไป
อันนี้คือเหยื่อปลานิลนะครับที่ใช้ตกเป็นกุ้งสดกุ้งฝอยครับ แต่ไม่เป็นไรยายวันนี้ถือว่าหมานแล้วยายได้ปลาช่อนใหญ่แล้ว
เดี๋ยวก็ตายเนี่ยกุ้งเนี่ยเดี๋ยวตายมันมันอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ขาวมันก็เปื่อย
อ๋อ เอายาย
ดู โอ
เอาก่อน้ เอามานั่งนี่ ปลาให้ยายครับผมขอให้ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงกี่ปีแล้ว
แปดจ้ะ
แปดสิบเท่าไหร่
หกสิบเอ็ดแล้ว
แปดสิบเอ็ดโอ้ไม่นอนอยู่บ้าน
ไม่น้อง
ไม่ไม่พักผ่อนอยู่บ้าน
ก็เพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรกิน
อ๋อมีอะไรกินกันเลยโอ้ยายไม่ต้องไหว้ผมขอให้ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มากินจัง ขอให้ร่ำรวยนะลูกเนาะ
ครับ ครับไม่ต้องร้องครับ สุขเข้มแข็งยายสู้ๆอายุยืนยืน
หนูให้ไปตั้งเยอะเลยเนี่ย
ครับ โอ้ก็นั่นแหละยายไปบริหารเลย
ไม่ไปยังไม่ไปยายยายจะไปยายจะไปกองเครื่อง
แปดสิบเอ็ดพี่น้องโอ้โห ครับ อืม
มันจะตายไหม
ไม่ตายยายยายก็แช่น้ำเอาไว้นั่นแหละ
เดี๋ยวขังน้ำนะ
ครับมัดให้ดีแหละเวลาขึ้นฝั่งมาก็ไว้สูงๆเลยมัดดีๆเดี๋ยวมันกระทุ้งออกไอช่อน แปดสิบเอ็ดพี่น้องโอ้โห มันไม่ค่อยอ้วนครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยนะพี่น้อง
คืนนี้ยายเดินตรงฝั่งกันโน้นมันดิ้นโครมโครมอยู่ในรอบ
ครับ อืม ปลามันเข้าฝั่ง
จ้ะอ่ามันก็มันดิ้นโครม
เมื่อช่อนมันเยอะครับ
ยายไม่ยุ่งหรอก
ครับโอเคครับผม
ต่างคนต่าง
มาพี่น้องก็ แบ่งยายไปแล้วเราก็เอากลับมาสองตัว เดี๋ยวชั่งน้ำหนักดูครับผมว่าจะหนักกี่กิโลครับผมพี่น้องปลาสองตัวนี้ หลังเดียวครับผมเบ้งเลยพี่น้องสองโลมีแน่ สองโลมีแน่พี่น้อง ชั่งก่อน สองโลมีแน่ ถูกว่าแล้วสองโลหนึ่งครับผมพี่น้อง โคตรใหญ่อะ เออ ตัวนี้เป็นไง สองโลมีแน่ โหตัวนี้ สองโลพอดี เล็กกว่ากันหน่อยหนึ่งครับผม ตัวนี้จะตัวใหญ่กว่ามันๆครับผมโอ้โหช่อนโคตรใหญ่ครับ